มานะคะในการประกวด เอาไว้บนเวทีเลยไหม เอาไว้ตรงนั้นเหรอคะโอเค แรงร่วมใจทำที่จะทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะคะส่วนทางด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นในส่วนของคณะผู้บริหารแล้วก็ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระเบียนทั้ง9หมู่บ้านนะคะก็ยืนโชว์ตัวอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ในโอกาสนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านนายกสมใจอินทนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระเบียนนะคะ เป็นประธานในการกล่าวเปิดงานประเพณีวันลอยกระทงประจำปี 2563 นะคะ
ท่านกำนันคำรณพรหมบุตร กำนันตำบลหนองกระเบียน ท่านคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระเบียน ท่านผู้นำ ท้องที่ท้องถิ่นตำบลหนองกระเบียนท่านหัวหน้าส่วนท่านปลัด ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมในพิธีลอยกระทงในวันนี้
หมายเลข1นะคะหมายเลข1โรงเรียนบ้านหนองคู ค่ะสวยงามมากนะคะ
น้องบิวตี้ อายุ 7 ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นป.1 โรงเรียนวัดหนองโพ ผู้เข้าประกวด ชุมชนหมู่ 2 ซึ่งประกอบด้วย
ค่ะ ยิ้มด้วยค่ะลูกยิ้มนึกในใจยิ้มแล้วได้พวงมาลัยนะคะลูก สวยงามมากนะคะ เด็กหญิงสุภาวรรณสิงห์ทองหรือน้องไอซ์ น้องไอซ์อายุ 7 ปีปัจจุบันศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองจิกอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีผู้ส่งเข้าประกวดผู้นำชุมชนหมู่ที่ 4
หรือน้องกีตาร์นะคะอายุ 9 ปีนะคะปัจจุบันศึกษาอยู่ในระดับชั้นป.4 นะคะโรงเรียนวัดหนองกระเบียนผู้นำชุมชนหมู่ที่
พิมชนกนุ่มนิ่มนะคะหรือน้องน้ำหวานนะคะอายุ 9 ปีปัจจุบันศึกษาในระดับชั้นป.4 โรงเรียนวัดหนองโพ ผู้ส่งเข้าประกวดผู้นำชุมชนหมู่ที่ 7 บ้านหนองแฟบนะคะหนูน้อยคนสุดท้ายหมายเลข 9 นะคะเด็กหญิงณัฐนิชามั่นเจริญหรือน้องอิงนะคะอายุ 8 ปีปัจจุบันศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดหนองกระเบียน รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระเบียนนะคะท่านรองลมทิดล่านะคะก็ในโอกาส
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาวันสิงห์ทอง ชื่อเล่นชื่อน้องไอซ์อายุ7 ขวบค่ะ ตอนนี้หนูกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองจิกค่ะ
น้องหน่อยค่ะโอ้โหมันมากนะคะบนด้านล่างเวทีรู้สึกจะเต้นหลายกลุ่มเลยเดี๋ยว
ออกไปสู่แม่น้ำคงคานำความสุขความเจริญ เข้ามาหาทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะใครมีพวงมาลัยให้น้องไหมคะ
กันทั่วหน้าเลยนะคะ
ให้พวงมาลัยน้องด้วยนะคะน้องให้พรแล้ว
รับคำขวัญรับของขวัญจากน้องตัวน้อยๆนะคะ
ค่ะ
อดีตนะคะหนูน้อยนพมาศปีที่แล้ว
ค่ะ มาดูซิจะทวงบัลลังก์นะคะจะทวงถ้วยรางวัลกลับมาได้อีกปีหนึ่งไหมใช
จะยังคงรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้อีกหรือเปล่า
่ ค่ะ
นะคะปีที่แล้วควบ2ตำแหน่ง
อ่า
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญชนกสอนศรี ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรียนอยู่โรงเรียนวัดหนองกระเบียนค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวด ผู้ใหญ่สายันสมัครการ และอบต.ดลพรเรืองรอง ขอบคุณค่ะ
ให้จังหวะน้องหน่อยค่ะ
สิไปโรงเรียนหรือไปเอาบุญน้อง ก็คนเขาสาว แค่บอกยาในพันแม่แค่ยาเศร้าเสียงดัง ตึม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  ตึม ตั้งใจห้องเป็นตามวนเอาไงโอ้ยนายคักแน่ ก็เลยแปลว่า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 ขับรถไปใช้รถแห่เข้าไปจอดแห่และละอยู่หน้า ก็เลยแปลว่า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 ขยับไปจะแท้แต่เลยยกมือแจ้แต่ละอยู่หน้ารถแห่
เดี๋ยวจะมีพี่ๆนะคะ มารับพวงมาลัยไปรับอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้โหคล้องก็ได้นะคะคล้องก็ได้หรือคล้องมือก็ได้ โอ้โหพวงมาลัย
จากหมู่6นะคะจากหมู่ 6
ค่ะท่านผู้ใหญ่สายยันนะคะท่านอบตดลพรนะคะผู้ช่วยรจนาและผู้ช่วยไพวันนะคะส่งเข้าประกวดนะคะ
สมัครกลางนะคะ
เก่งมากๆเลยนะคะ เตางอยเตรียมเต้นใช่ไหมลูก
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ชนกนุ่มนิ่ม เรียน ชื่อเล่นชื่อน้ำหวานค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนวัดหนองโพ
ใครส่งเข้าประกวดคะลูก
ผู้ใหญ่ประเชอวปกรณ์คำและอบตสมบัติโยสังค่ะ
แล้วก็พี่ๆผู้ช่วยสมควรวงแก้วแล้วก็พี่ๆผู้ช่วยพรพยาวขีขุนทศนะคะรับส่งในการแต่งตัวด้วยนะคะวันนี้มาทำการแสดงความสามารถพิเศษด้านไหนเนี่ย
เต้นค่ะ
เต้นเพลงอะไรคะลูก
เต่างอยค่ะ
เดี๋ยวมาดูเต่างอยเวอร์ชันน้องน้ำหวานนะคะปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ
กองเชียร์มาเป็นกลุ่มเชียว
ถอดได้ค่ะลูก เต้นตามน้องได้เลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเหลืออีกรอบตอนน้องจะลงเวทีนะคะ ก็สามารถที่จะของพวงมาลัยน้องได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กรรมการประจำน้องอยู่ไหนเอ่ย
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะก็เหลืออีก หนึ่งเบอร์สุดท้ายนะคะ
อีกหนึ่งเบอร์สุดท้าย
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนนิชามั่นเจริญ ชื่อเล่นชื่อน้องอิง มาจากโรงเรียนวัดหนองกระเบียน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ผู้ส่งเข้าประกวดนายทอง 2นายวิไลนาคสามนิด 3นางสมหมายแจมงามค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ท่องมากี่วันคะลูก <laughs> แซวเล่นนะคะ รู้จักกันเนาะ วันนี้จะมาทำการแสดงความสามารถพิเศษอะไรให้ท่านคณะกรรมการแล้วก็ผู้ชมดูคะ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงอะไรคะ
ชอบแบบนี้ค่ะ
ชอบแบบนี้เอาดนตรีไหมลูก
ไม่ค่ะ
อ๋อ ไม่เน้นดนตรีนะคะ เพราะว่าน้องเขามีดนตรีในหัวใจนะคะ แล้วก็น้องเขาขับร้องออกมาเป็นเพลงใกล้ๆปากนะคะลูก
ที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด
เธอโอ้เธอ เธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น
เวลาที่เราใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวายตอนนี้เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมใจฉันละลายแล้วชอบแบบนี้ก็
ด้านล่างปรบมือให้จังหวะน้องก็ได้นะคะ
ฉันที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้เธอก็ตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าจะมีความพิเศษ
ที่อยู่บนความธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือ
อะไรทางด้านหน้าเวทีก่อนลูก
คนแต่งหน้ามามอบเอง
ช่วงนี้ที่น้องเดินนะคะ ให้ท่าน ซื้อพวงมาลัยได้ที่กองอำนวยการนะคะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วที่สุดนะคะ คะแนนมากที่สุดก็จะเป็นหนูน้อยนพมาศขวัญใจประชาชนตำบลหนองกระเบียนไปนะคะเดินช้าๆค่ะลูกเดินช้าๆ
ของปีนี้นะคะของปีนี้ปี 2563 นะคะ
ค่ะ เตรียมตัวนะคะ เตรียมซื้อพวงมาลัยกันอีกรอบนึงนะคะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ รอบหน้ารอบตัดสินไม่มีการ เชียร์พวงมาลัยแล้วนะคะ
จะสิ้นสุดการนับณรอบนี้นะคะรอบนี้เท่านั้นแล้ว
ค่ะ หลังจากที่น้องๆส่งพวงมาลัยให้กับคณะกรรมการนับแล้วนะคะ แน่แท้แล้วนะคะน้อง ได้รับรางวัล
ควบ2 ตำแหน่ง
ควบ 2ตำแหน่ง2ปีซ้อนนะคะ
นะคะ จากหมู่4นะคะ
หมู่ 4ส่งเข้าประกวดนะคะ
หมู่ของท่านกำนันเอง นะคะ
กล้องค่ะลูก น้อยนพมาศประจำปี 2563 ได้แก่ เด็กหญิงสุภาวรรณสิงห์ทองหรือน้องไอซ์ค่ะ ปรบมือให้กับน้องหน่อยค่ะน้องได้รางวัล2รางวัลนะคะ เป็นเด็กที่มีความสามารถมากนะคะ2เส้นเลยค่ะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็จะขอเรียนเชิญท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสอบตนะคะเรียนเชิญด้านบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันกับหนูน้อยนพมาศค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ